ข้อที่ ยี่สิบหกขีดสี่สิบ ถ้า f เท่ากับมีสมาชิกมาให้เนาะ หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ห้า สี่ สาม แล้วก็ ห้า สอง แล้ว f สอง บวก f สาม มีค่าเท่ากับเท่าใด เรามาดูเนาะ f สอง แปลว่าที่ x เป็นสอง อ่านค่า y ได้เท่าไหร่ครับ x เป็นสอง เช็คครับ สมาชิกของ f ดูเนาะ x เป็นสอง คือตรงนี้ อ่านค่า y ได้เท่าไหร่ครับ อ่านค่า y ได้หนึ่ง แสดงว่า f สอง เนี่ยคือหนึ่งครับ ต่อมา เขียนเนาะ f สอง ต่อไป f สาม f สาม หลักการเดียวกันนะครับ เราก็ดูเนาะ ที่ x เป็นสามเนี่ย y เป็นเท่าไหร่ล่ะ x เป็นสาม y เป็นห้าครับ จบเลยเนาะ ข้อนี้ f สอง บวก f สาม ครับ บวกกันเนาะ หนึ่งบวกห้า ได้หกครับ